สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ หรือวิชา ไอ เอส สอง ครับ ในเทอมนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนกับคุณครู SUNTiSUK SODSAiYAT ครับ ในเทอมที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนรายวิชา ไอ เอส หนึ่ง ซึ่งในการเรียนรายวิชา ไอ เอส หนึ่ง นั้น เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎี การตั้งคำถาม สมมติฐาน การเก็บรวบรวมข้อมูล การใช้สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ตลอดจนการสรุปองค์ความรู้นะครับ ในส่วนของเทอมนี้เป็นรายวิชา ไอ เอส สอง ซึ่งนักเรียนนะครับ เมื่อเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับ เด็กๆทุกคนนะจะสามารถที่จะเขียนรายงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับ ควบคู่ไปกับการเขียนรายงานได้สำหรับในการเรียนภาคเรียนนี้นะครับ อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า คุณครูก็พยายามนะครับจะลดชิ้นงานนะครับ ลดเนื้อหางานนะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มีเวลาในการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องต่างๆที่เราจะต้องเรียนรู้กันในเทอมในเทอมหรือว่าภาคเรียนนี้นะครับ สิ่งที่เรียนเห็นอยู่หน้าจอนะครับ เป็นแบบฝึกหัดของภาคเรียนนี้ครับ นักเรียนทุกคนนะครับจะมีแบบฝึกหัดอยู่ในมือในมือนะครับ ก็คือเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ในหน่วยการเรียนเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่าหน่วยการค้นคว้าต้องมีแผนนะครับ ทีนี้ที่สิ่งที่เรียนได้ไปนะครับ จะเป็นตัวถ่ายเอกสาร ซึ่งในส่วนของตัวถ่ายเอกสารเนี่ย มันก็จะไม่เห็นภาพแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ก็ให้นักเรียนนะครับ เตรียมแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปแล้วนะครับ ขึ้นมาพร้อมนะครับ จดบันทึกตามนะครับ ในส่วนของหน้าปกของแบบฝึกหัดนะครับ คุณครูก็ได้เสริมนะครับ บันไดห้าขั้นนะครับ แห่งการเรียนรู้ไปนะครับ ซึ่งในส่วนของบันไดห้าขั้นนั้น เราได้เรียนบันไดขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง แล้วก็ขั้นที่สาม ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ ในส่วนของเทอมนี้นะครับ เราจะเรียนบันไดขั้นที่สี่กันนะครับ แล้วก็เมื่อเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปสู่บันไดขั้นที่ห้านะครับ หรือถ้าพูดได้ง่ายเลยนะครับ ตามที่เราเรียนตามทฤษฎีการเอ่อเรียนรู้นะครับ เราก็จะเรียนรู้แบบอันนี้นะครับ เป็น ไอ เอส หนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับ ข้อที่สี่ บันไดขั้นที่สี่ เป็น ไอ เอส สอง และบันไดขั้นที่ห้านะครับ ก็คือ ไอ เอส สาม นะครับ หน้าปกนะครับของนักเรียนนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ เป็นไซต์นะครับ เป็น Google Site แสดงตัวอย่างผลงานนะครับของรุ่นพี่นะครับ หรือแม้กระทั่งผลงานที่ชนะการประกวดในเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวทีระดับภูมิภาค หรือเวทีระดับประเทศครับ ส่วน คิว อาร์ Code อีกอันนึงนะครับที่อยู่คู่กันทางด้านขวามือนะครับ จะเป็น Facebook ครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับได้ ศึกษานอกเหนือจากสิ่งที่คุณครูนะครับสอนในชั้นเรียนนักเรียนสามารถที่จะมาดูนะครับตัวอย่างผลงานนะครับ ผ่านทาง Facebook ของรายวิชาได้นะครับ ในเทอมนี้นะครับเราจะยึด กระบวนการจัดการเรียนรู้ แบบโดยใช้การวิจัยเป็นฐานนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะสมกับรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอของเราครับ เอ่อ เมื่อนักเรียนได้แบบฝึกหัดหรือว่า ชุดฝึกแล้วนะครับ ในส่วนของชุดฝึกนะครับจะประกอบด้วย เนื้อหาดังนี้ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า หน้าครับ ใน ยี่สิบห้า นี้ ใน ยี่สิบห้า หน้านี้นะครับ ก็จะประกอบไปในส่วนของเนื้อหาที่นักเรียนต้องเรียนรู้นะครับ ในส่วนต้นก็จะเป็นเนื้อหาต่างๆนะครับ แล้ว พอจบเนื้อหาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยแบบ ฝึกนะครับ หรือว่าชุดฝึกทักษะนั่นเองนะครับ หรือที่เรารู้จักในเรื่องของ แบบฝึกหัดนั่นเองนะครับ ในการเรียนหน่วยการเรียนนี้นะครับ คุณครูก็จะพยายามนะครับที่จะให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็เรียนพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน ทีนี้คุณครูจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เอ่อ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในการเรียนรายวิชา IS สอง ของโรงเรียนของเรานะครับ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนต้องสามารถที่จะเขียนรายงานนะครับ เชิงวิชาการ แล้วก็นำรายงานที่ตนเองเขียนเนี่ยเผยแพร่นะครับ ให้เป็นองค์ความรู้ใหม่นะครับ รูปแบบของรายงานเนี่ย นักเรียนก็จะ ก็จะมีนิยามนะครับว่าระดับชั้นม.ต้นนะครับ เอ่อ จะต้องเขียนภาษาไทยนะครับ ไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย คำ และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ จะเขียนภาษาไทยไม่น้อยกว่า สี่พัน คำนะครับ ก็เป็นรูปเล่มรายงานนะครับ หรือเป็นบทความทางวิชาการก็ได้ ตามที่เราถนัดนะครับ ในส่วนของ หน่วยที่หนึ่งนี้นะครับ คุณครูอยากแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักคำว่านวัตกรรมนะครับ คำว่านวัตกรรมเนี่ยเป็นคำที่มีการแพร่หลายนะครับในวงการศึกษา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งวงการอาหาร หรือวงการต่างๆนะครับ ที่อยู่ ในสังคมของเราอยู่มากมาย ในปัจจุบันนะครับ เอ่อ ประเทศไทยของเราเนี่ย แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จัก การจัดการเรียนรู้นะครับ โดยสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับ สิ่งที่เรียนสร้างได้เนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์สังคมและประเทศชาติ เอ่อ เราอาจจะสังเกตได้ว่าคำว่านวัตกรรมเนี่ยจะมีบทบาทกับวิถีชีวิตคนทุกคน นะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องของนวัตกรรมเนี่ยวันนี้คุณครูนะครับก็จะมานะครับทบทวนความหมายประเภทของนวัตกรรม และก็องค์ประกอบของนวัตกรรมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของส่วนประกอบของการเขียนรายงานนะครับ องค์ประกอบของรายงานการศึกษาค้นคว้าเชิงวิชาการนะครับ แล้วในท้ายบทเรียนนะครับ ก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้ทดลองนะครับ สามารถออกแบบนะครับ นวัตกรรมที่ตนเองเนี่ยสนใจในในภาคเรียนนี้นะครับ พร้อมกับทั้งเขียนรายงานนะครับ การศึกษาค้นคว้าเนี่ยควบคู่ไปนะครับ ความหมายของนวัตกรรมนะครับ ได้มีผู้ให้ความหมายไว้เยอะแยะมากเลยมากมายเลยนะครับ ทีเนี้ยคุณครูก็ได้ทำการศึกษาความหมายจากนักวิชาการนักการศึกษาต่างๆนะครับนะครับ ทีนี้ในส่วนของเอ่อภาคเรียนนี้นะครับ อยากให้นักเรียนรู้จักคำว่านวัตกรรมก่อนนะฮะทีนี้คุณครูก็ได้สรุปความหมายของนักการศึกษาไว้ทั้งหมดสามท่าน ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็ให้นิยามความหมายที่ทั้งเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันออกไป ทีนี้คุณครูก็เลยจะมาสรุปเป็นความหมายของคุณครูเองด้านล่างนะครับ ที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะครับ จากการศึกษาของทั้งนักการศึกษาสามท่านด้านบนนะครับ จะเห็นได้ว่า นวัตกรรมนะครับก็คือสิ่งใหม่ที่พัฒนาขึ้นเมื่อเพื่อใช้กันในการแก้ไขปัญหานะครับ โดยอาจจะเคยมีอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ โดยนวัตกรรมที่สร้างนั้นจะต้องสามารถใช้แก้ปัญหาได้จริงนะครับ มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ และก็ได้ผลดีนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับ ทีนี้มาดูความหมายของคำว่านวัตกรรมจริงๆนะครับ ในทางเอ่อถ้าเกิดเราเปิดพจนานุกรมแปลนะครับ นวะเนี่ยแปลว่าใหม่ กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำ ถ้าแปลง่ายๆก็คือแปลว่าการกระทำใหม่ๆนะครับ เด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้บทเรียนตรงนี้ไปได้นะครับในส่วนของหน้านี้นะครับ จะเป็นองค์ประกอบเรื่องของนวัตกรรมนะครับ คุณครูก็ได้สรุปของนักวิชาการศึกษานะครับว่าในนักวิชาการศึกษาเนี่ยได้สรุปไว้ว่าอย่างไรนะครับ ทีนี้ในองค์ประกอบของนวัตกรรมเนี่ยจริงๆมีหลากหลายมาก คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างของอัชราจันฉายนะครับ ซึ่งได้อธิบายองค์ประกอบของนวัตกรรมนะครับ โดยนะครับความหมายของอัชราเนี่ยได้ให้ความหมายคล้ายๆกับนักวิชาการศึกษาท่านอื่นเลย แต่ทีนี้ของอัชราจันฉายเนี่ยมีนิยามทั้งหมดสามประการดังนี้นะครับ นิยามของอัชรานวัตกรรมหมายถึงหนึ่งขออภัยองค์ประกอบของนวัตกรรมหนึ่งนะครับมีความใหม่ ความหมายที่ว่านี้นะครับจะต้องเป็นสิ่งที่ เห็นแล้วมีคนยอมรับนะครับ อาจจะเป็นการพัฒนาถ่ายทอดนะครับ คิดขึ้นมาใหม่ด้วยด้วยกระบวนการวิธีการต่างๆนะครับ ข้อที่สองนะครับต้องมีการใช้ความรู้หรือว่าความคิดสร้างสรรค์นะครับ ในความหมายของอัชราที่ว่านี้ก็คือ สิ่งที่มีการสร้างขึ้นมานั้นจะต้องประกอบไปด้วยองค์ความรู้ในการสร้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่สร้างขึ้นมานั้นนะครับ จะต้องไม่ลอกเลียนแบบหรือซ้ำกับผู้อื่นนะครับ อันนี้เราจะให้นิยามว่าความคิดสร้างสรรค์นะครับและอันสุดท้ายเนี่ยนะครับ อันที่สามนะครับ ประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ ก็คือมีประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะครับ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เรียกว่าองค์ประกอบของนวัตกรรมนะครับ สิ่งที่สามนะครับ จะต้องมีประโยชน์นะครับ ทีนี้กล่าวคือนวัตกรรมเนี่ยจะต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้ เอ่อ ขออภัยครับ นวัตกรรมเนี่ยจะต้องสามารถที่จะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรานึกไม่ออกว่านวัตกรรมคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูสรุปความหมายกันนะครับ ในส่วนของสรุปความหมายขององค์ประกอบนวัตกรรมเนี่ยคือสิ่งใหม่นะครับที่เกิดจากการใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์ที่มีต่อประโยชน์ เอ่อที่มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะครับ